อ่านข่าวแล้วก็รู้สึก ขัดข้องเคืองใจจริงๆเลย แต่ก็พูดดังไม่ได้เดี๋ยวจะกลายเป็นการละเมิดอำนาจศาล กรณีที่ข้าราชการท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นของรัฐ ในส่วนกลางหรือว่าในส่วนขององค์กรท้องถิ่นเองกระทำผิดกฎหมายโดยเฉพาะการกระทำผิดฐานทุจริตนะไม่ใช่ฐานอื่นไม่ใช่ฐานคดีอาญาทั่วไป แต่เป็นฐานทุจริตเนี่ย เวลาตัดสินแล้วเห็นสังเกตระยะหลังเนี่ยมีข่าวบ่อยๆว่า เมื่อตัดสินมีโทษจำคุกแล้ว2 ปี 3 ปี 5 ปีว่ากันไปแต่เมื่อรวมความผิดทั้งหมดแล้วมาเป็นตัดสินกี่ปีกี่ปีกี่ปีลดครึ่งราคาสารภาพผิดอะไรต่างๆก็ว่าไป มีการรอการลงอาญานะ แม่ติดใจตรงนี้แหละ คดีอย่างอื่นน่ะไม่ว่าเลยแต่คดีทุจริตเนี่ย มันต้องลงโทษให้หลาบให้จำที่ประเทศจีนนะเราได้ข่าวกันบ่อยๆ คดีทุจริตเนี่ยเขาตัดหัวประหารเลยนะเราก็เห็นกันบ่อยๆที่มีข่าวว่าข้าราชการจีนน่ะ ระดับใหญ่ๆอ่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงน่ะเดินคอตกแบบ ฉันรู้ตัวเลยว่าท่านถูกประหารแน่นะเราก็เห็นคลิปมาเยอะแยะ บ้านอื่นเมืองอื่นเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องทุจริต ติดไอ้เรื่องกินหินกินดินกินทรายกินงบประมาณแผ่นดินเนี่ย มันทำลายชาตินะไอ้ทำลายชาติเนี่ยเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นสมัย เอาง่ายๆรัตนโกสินทร์เราก่อนหน้านี้เนี่ย มันเท่ากับ7ชั่วโคตรเลย นะขายชาติ แต่ว่า กรณีไม่เรียกว่าขายชาตินะทุจริตหรือว่าขายชาติล่ะ การทุจริตเรียกว่าขายชาติไหมเนาะแต่ว่าไอ้ ตัดสินแล้วว่ารอลงอาญามันจะหลาบจะจำได้ยังไงอ่ะคนก็เห็นปุ๊บอ่ะเขาก็เอาเป็นแบบเป็นอย่างอ่ะเนาะ ทุจริตไปคดีเอาเราก็เอาเล็กเอาน้อยเราไม่ได้เอาเยอะตัดสินไปเดี๋ยว ถูกจับได้ถ้าเกิดถูกจับได้ก็คงจะรอลงอาญา สารภาพซะ แต่ถ้าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันเราก็รวยเราก็มีเงินมีกินมีใช้ นี่สิฮะเป็นแบบเป็นอย่างให้กับข้าราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้าราชการทั้งหลายที่มาจากการเลือกตั้ง ข้าราชการประจำ เห็นว่า ทุจริตก็ไม่เท่าไหร่ โทษก็แค่นั้นแค่นั้น หรืออาจจะใช้คำว่าจุดๆใจดีก็ได้ พูดเอ่ยปากไม่ได้เดี๋ยว แม้ทำไมกฎหมายบ้านเราเนาะ ถึงได้ ใช้คำว่าอ่อนแออย่างนี้ คิดเห็นกันอย่างไรปรับปรุงกันได้อย่างไรกระบวนการพิจารณาความยุติธรรมตรงนี้เนี่ย บ้านเราควรปรับปรุงกันหรือยังแนวทางอย่างบ้านเราไม่ได้ต่อไม่ได้ว่าในกระบวนการนะแต่เราดูบ้านอื่นเมืองอื่นเขาเนี่ย เขาใช้ความเด็ดขาด เพื่อทำให้สังคมมันเข้มแข็ง ผมก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเป็นเมืองที่คนไม่กล้ากระทำผิดอะไรเลยแม้แต่ระเบียบปกติในสังคมเขาเนี่ยคนจะเดินขึ้นบันไดเลื่อนอ่ะคนต้องชิดซ้ายอ่ะถามว่าทำไม ไม่เดินไม่ยืนกันสองแถวก็บอกทางขวาปล่อยว่างไว้คนที่เขาอยากจะไปเร็วๆให้เขาเดินแซงขวาไปเนี่ยขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยผมเห็นอย่างนี้ชัดเจน การทำอะไรก็แล้วแต่การซื้อของการเข้าห้องน้ำเข้าส้วมเนี่ย ต่อคิวกันยาวมีคนเข้าห้องอยู่มีอยู่สองห้องไอ้คนไปถึงเอาห้องไม่ว่างยืนต่อคิวรอคิว ผมไปถึงผมก็ปวดผมก็ยืนต่อคิวรอคิวโอ้ยืนต่อกันนานเลย นี่คือระเบียบวินัย การปลูกฝัง ฉะนั้นเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่โกงเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่ หาช่องหาทางไม่ทุจริต บ้านเราเปลี่ยนกันสักทีถ้าจะให้ประเทศมันไปได้มันเจริญได้ วันนี้ทุจริตตัดหัวอย่างเดียว ผมดร.ชัยอภินันท์ตามกระแส